คำเตือนก่อนเล่นเกมนี้นะครับ เด็กดีไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับผม อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับ ขอให้มันจบไว้เป็นแค่เกมก็พอสำหรับใครที่อยากจะระบายอารมณ์อยากแกล้งใครแกล้งเพื่อนหรืออยากจะทำอะไรแบบเกรียนๆนะครับ แนะนำ เล่นเกมนี้ดีกว่านะครับ อย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริงเด็ดขาดนะครับ และก็มาถึงในตอนที่ 3 ของซีซั่น2 กันแล้วเองเย้นะครับ มาเหลืออีกประมาณเหลืออีกซีซั่น1นั่นเองนะครับ มันจะว่าอีกซีซั่น1ไงดีมันคือผมไม่รู้ว่า ในอันที่2อะใน Neighbours from Hell 2 นะครับ จะเป็นแบบไหนนั่นเอง แต่อันนี้มันมีจบที่ซีซั่น3นั่นเองนะครับผม อ้าวคราวนี้มึงมีในบ้านมีลูกหมูด้วยโอเคที่บอร์ดมีเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเหมือนเดิมแหละ ใช่จริงด้วยเป็นหมุดนะครับ ในห้องน้ำมีอะไรไหมกล่องยา กล่องยาก็ไม่มีอะไรโอเค ห้องน้ำเหมือนจะไม่มีอะไรเลยฮะ ที่ต่อไปน่าจะเป็นห้องครัวนะครับ ตอนนี้มันกำลังนอนหลับอยู่ ในเกะมีอะไรไหมในเกะก็ไม่มี น่าจะเป็นของต้องห้องครัวนะครับ ต้องหัวอะไรวะ ครับ ได้อะไรมา อะไรบางอย่างถังขยะมีกล้วย มีอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่มีเหรอ จะเดินไปทางไหน โอเค ไปห้องครัวนั่นเองนะครับ โอเค เราก็ขึ้นมา ค่อยๆย่องไปเก็บนะครับ อะไรเอ่ย มันเก็บได้นั่นเองนะครับ คุกกี้เหรอ แล้วก็มีอีกอย่างนี่คืออะไร เป็นน้ำยาอะไรบางอย่างนะครับ เมื่อกี้มันมาในห้องนอน นี่มีอะไรบ้าง ตรงนี้อะไรมีรูปมือแต่หยิบไม่ได้ ตรงนี้มีต้นกระบองเพชรนะครับ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย คือของมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าชีวิตประจำวันมันต้องทำอะไรบ้างนั่นเองครับ มีไปหานก คิดว่าไอ้คุกกี้เนี่ยจะไว้ที่กล่องกลมๆ มันน่าจะเป็นกล่องคุกกี้นั่นเองนะครับ ส่วนอย่างอื่นนี่ไม่มั่นใจครับ โอเค มันเอาอะไรมาวางอ่ะ คือเดี๋ยวสิก็กำลังดูอยู่จะเคาะหน้าจอทำไม ยองมาหยิบกุญแจเองครับ เรียบร้อย ตรงนี้น่าจะเอาต้นกระบองเพชรมาวาง โอเค ตึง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  อันนี้ใส่มันที่ฟันปลอม <laughs> มันเหมือนเป็นซอสพริกหรืออะไรบางอย่างนะครับ น่าจะ เดี๋ยว โอเคทัน รอดนะครับ เจอซอสพริกเต็มเต็มปากเต็มคำ เดินอ้อมอีกแล้วติดนิสัยเดินอ้อมจริงๆเลย มันคืออะไรอ่ะ ในโตคอไลเหรอ อันนี้คุกกี้อย่างที่คิดนะครับ เหมือนจะเป็นคุกกี้ที่เอาไว้ให้นกป่ะที่เมื่อกี้มันเดินหยิบไปนั่นเองนะครับ ตอนนี้เหลือกล้วยเหลือกุญแจกุญแจน่าจะไขหมูแหละ มันเป็นรูปหมูนะครับ ไม่ใช่ห้องน้ำหรอ ถ้างั้นก็คงจะเป็นห้องนอนนั่นเองนะครับ เกือบไปเกือบโดน เกือบโดนเจอแล้วไม่ล่ะ รีบรีบรีบ เร็วเร็วเฮ้ยจะทันไหมเนี่ย มันต้องย่องนะไม่งั้นนกมันร้อง โอเคทันว่ะ กล้วยวางที่พื้นแล้วก็หมุดน่าจะวางที่ที่นอน ถ้าเกิดว่าตรงหมูมันไม่มีคอมโบต่อเลยนะเนี่ย นกพ่นไฟได้ <laughs> น่าเป็นคุกกี้ที่แบบเหมือนใส่ซอสพริกอะ <laughs> เท่ากับว่าตรงไอ้นั่นหมูอะ ไอ้กุญแจหมูอะคือมันไม่มีคอมโบอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย แต่มีขวดนมที่เราใส่น้ำยาอะไรบางอย่างลงไปนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะไม่ใช่ให้หวังว่ามันจะไม่ให้หมูกินแล้วหมูตายนะอันนั้นมันก็โหดร้ายเกินไปนั่นเองนะครับฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยนะ คือหมูก็อยู่ของมันดีๆนะครับอยู่ดีๆเราก็เข้าบ้านคนอื่นไปแกล้งชาวบ้านชาวช่องแล้วถ้าเกิดถึงขั้นฆ่าหมูตายก็ คงจะโหดร้ายเกินไปนั่นเอง โอเคก็น่าจะเหลืออันสุดท้ายแล้วนะ ใช่ไหม คือไข่หมูมี ตรงนั้นมีลื่นโอเคครบแล้วนะครับมีเหลือไอ้ขวดนม หมูอีกอันนึง ก็น่าจะครบ7แล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามาเฝ้าดูกันดีกว่า ไปตามชีวิตของเพื่อนบ้านนี่ครับ <laughs> คือแบบต้องเป็นคนเหี้ยขนาดไหนมันทำอะไรแบบนี้แบบถ้าโดนเองคือแบบ คงจะหัวปั่นแบบ what the fuck น่าดูคือแบบบ้านของกูแท้ๆอะไรอย่างนี้ โอเคเอาไปให้หมู แล้วก็เจอหมูขี้ครับ <laughs> คือมันไม่สงสัยเลยไงว่าหมูมันออกมาได้ยังไงแล้วแบบกุญแจหายไปไหน โอ้ อ๋อโอเค คือในกรณีที่ไม่มีใครตายก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าเฮ้ยเว้ยเวนเผลอ กดเดินออกมายังไม่จบเหรอเนี่ย What the fuck คือแบบปกติคือเวลามันจบอะมันจะออกมาจากตู้เองนะครับ แต่ว่าผมแต่เดี๋ยวนะทำไมมันออกมาว่า <laughs> นึกว่าจบแล้ว <laughs> นี่คือที่เล่นมามันศูนย์เปล่าเลยเหรอเนี่ย What the fuck คือแบบ มือมันลั่นนะ ไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆแบบมือลั่นตอนจบมาตกม้าตายสุดๆเลย <laughs> คือแบบโอ้ยคือกุมหัวเลยอะแบบตอนนี้โดนกระทืบนี่คือแบบเอามือกุมหัวเลยทีเดียวอ่ะ โอ้ย เหนื่อยอะเนี่ย โอเคเดี๋ยวก็คงต้อง ทำอะไรไม่ได้ครับต้อง restart ครับ คือแบบผ่านได้แล้วแท้ๆแบบจะมาตกม้าตายต้องมาเล่นใหม่อีกรอบ แต่เดี๋ยวรอบนี้จะทำ speed rush แล้วนะครับ คือรู้แล้วว่าตรงไหนทำอะไรบ้างครับ เราจะไปกันอย่างเร็วๆเลยแล้วกัน ลืมนะครับ ในตู้ไม่มีอะไร <laughs> เผลอนะครับจำไม่ได้แล้วจะรู้ว่าอะไรทำได้บ้างตรงนี้ในห้องน้ำน่าจะไม่มีครับ เราจะมาที่ห้องครัวเลย มีในถังขยะมีในตู้เย็นนั่นเองนะครับ ในตู้เย็นจะเป็นซอสพริกน่าจะนะ แล้วก็ถังขยะเป็นกล้วยนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ดิผิด เดี๋ยวต้องไปที่ห้องนั่งเล่นนะครับ เพราะว่าต้องไปเอาคุกกี้กับน้ำยาอะไรบางอย่างในถุงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวรอบนี้จะ speed ให้ไวเลยครับ เพราะเมื่อกี้เราไม่รู้ว่าต้องใช้ต้องอะไรทำตรงไหนบ้างนั่นเองครับ แต่คราวนี้เราดูแล้วว่าต้องทำอะไรตรงไหนมันเดินยังไงบ้างนั่นเองครับ ตึ๊ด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  ก่อนอื่นก็หยิบคุกกี้รสเผ็ดนะครับ มันจะไม่มาตรงนี้สักพักนะครับ เราย่องได้ชิวๆเลยอะ โอเค ได้มาอีกแล้วน้ำยานะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวไป วางหมุดใส่ที่นอนก่อนหนึ่งอย่าง แล้วก็วางกล้วยที่พื้น แล้วเดี๋ยวมานั่งรอหลบข้างนอกครับผมหยิบต้นกระบองเพชรไว้ เดี๋ยวรอมันมานอนนะครับ เราจะทำการวางคอมโบทีเดียวแล้วเราก็ลงไปข้างล่างเลย เพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรตรงไหนทำยังไงบ้างนะครับ เพราะงั้น เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับผมทันใจและรอบนี้เราจะไม่เผลอกด ให้ game over อีกรอบนะครับ <laughs> คือแบบมือมันลั่นน่ะ อยู่ดีๆมือมันก็ลั่นน่ะนึกว่ามันจบแล้ว <laughs> คือต่อไปนี้ต้องปล่อยเมาส์แล้วพอแบบเคลียร์ครบแล้วปล่อยเมาส์เลยดีกว่าแบบไม่เอาแล้ว <laughs> โอเคโดนหนึ่งอย่างเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวพอมันนอนเราจะทำได้หลายอย่างครับ หยิบกุญแจเทซอสแล้วก็วางต้นกระบองเพชรแบบรอบที่แล้วนั่นเองครับ เรียบร้อยครับ อีกคอมโบที่2แล้วมึงก็ยังนอนได้ง่ายได้นะ พอเก็บเสร็จก็นอนต่อ โนสนโนแคร์จริงๆเลย ไม่มีสงสัยอะไรทั้งนั้น หยิบกุญแจเสร็จ ย่องมานาฬิกาปลุกตั้งต้นกระบองเพชร วางน้ำยาเหมือนเดิมนะครับ คือตรงนี้มันเป็นคอมโบยาวๆ 3-4 อันเลย แล้วก็ย่องลงไปนะครับ คือไม่ย่องไม่ได้เดี๋ยวมันตื่นนะ โอเค โชคดี โชคดีที่มัน นั่น เรียบร้อยครับ คอมโบยาวๆ มาไขหมูรอ แล้วก็ วางคอมโบต่อนะครับ อย่างน้อยมันต้องเสียเวลาหากุญแจอะไรเราไม่นานขนาดนั้นนะครับ อันสุดท้ายครบแล้ว เย้ โอเค ไปนอน ไปนั่งแอบ ยืนแอบแล้ว กูแล้วปล่อยเมาส์แล้ว เดี๋ยวผมปล่อยเมาส์เลยครับ คือแบบ ไม่เอาแล้ว <laughs> เราจะไม่กดอะไรทั้งนั้นครับ เลื่อนตามอย่างเดียวพอนะครับ เผลอกดเดี๋ยวงานเข้าอีกรอบต้องมานั่งเล่นอีกรอบ ไม่ดีแน่นอนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ระเบิดตูม <laughs> ก็ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ ให้มันจบแค่ในเกมนะครับผม อย่าเอาไปใช้ในชีวิตจริง อย่าทำในชีวิตจริงโดยเด็ดขาดนะครับ มันอันตรายนะครับ ซึ่งในเกมมันลดทอนความเสียหายลงนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงมันอาจจะทำให้คนหนึ่งคนเสียชีวิตได้เลยนั่นเองครับ ยังไงก็ เล่นแค่เอาความสนุกเนาะ อย่าคิดนำไปใช้ในชีวิตจริงดีกว่านั่นเองครับ คือต่างคนต่างความชอบนะครับ อันนี้ในบ้านเขาก็ความชอบของเขาเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งดีกว่า จนกว่าเขาจะมาทำอะไรบ้านเรา เราค่อยไปบึ้มบ้านเขานั่นเองนะครับ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ปูด ผู้ใหญ่ รอบนี้รอดครับปลอดภัย <laughs> ปล่อยให้มันออกมาเองแล้ว โอเคมาถึงตอนสุดท้ายในซีซั่นที่2แล้ว ในตู้มีอะไรไหมเดินไปที่แรกเลยไม่มีนะรู้สึกว่า part นี้ซีซั่นนี้จะไม่มีของในตู้เลย โอเคได้หมุดมา1อัน เดี๋ยวนะ หมูหายไปไหนอะ แล้วทำไมมันมีเนื้อหมูอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่มันอย่าบอกนะว่าที่เลี้ยงหมู เมื่อตอนที่แล้วน่ะ จะกลายเป็นเนื้อที่อยู่บนโต๊ะนี้งั้นเหรอไม่นะ คือเลี้ยงจากลูกหมูกลายขุนจนอ้วนแล้วมึงก็มาฆ่าทิ้งกินเนื้ออย่างนี้เลยเหรอวะคือแบบตลกร้ายสุดๆเลยนะครับถ้ามันเป็นความจริงอ่ะ คือแบบ โอ้โห เลี้ยงมาเพื่อฆ่าเลยอ่ะแบบ คือมันเป็นส่วนตลกร้ายอย่างหนึ่งนะครับคือส่วนใหญ่แต่ละคนคือกินเนื้อสัตว์มันก็ไม่แปลกนะครับ คือเราจะไปซื้อจากโรงฆ่าสัตว์เอ้ยไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์คือร้านขายหมูอ่ะเขาจะรับมาจากโรงฆ่าสัตว์อะไรประมาณนี้คือโอเคในชีวิตประจำวันมันแบบนั้นนะครับ แต่ในเกมเมื่อกี้คือตอนที่แล้วเลยครับตอนที่แล้วที่เรา ไปปล่อยหมูให้มันออกมาขี้ในบ้านมันสงสัยว่ามันโดนเพราะมันขี้ใส่บ้านมันมั้งแล้วก็เลยจับ ฆ่านะครับหั่นชิ้นกินทำสเต็กแม่งเลยนะครับ โอเค มึงได้สนุกกับการจิบแชมเปญแน่มึงเอ้ย โอเคนะครับ มันอยู่ที่เตาบาร์บีคิวครับนอนแอบเอ้ยเกือบไม่ทันเกือบไปกู มาอย่างเร็วเลย โอเค มีเตาดับเพลิงอะไรบางอย่างครับแสดงว่าต้องทำให้ไฟลุกไหม้แน่นอนนะครับ อะไรเอ่ยโอเค อะไรอ่ะอ๋อ แล้วกล้วยนี่น่าจะที่ห้องนั่นเองนะครับ นี่น่าจะครบหมดแล้วป่ะเนี่ย2อันข้างบน4ครบแล้วป่ะ แล้วพี่แกก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คือแบบ เนื้อหมูที่แบบ ขุนในตอนที่แล้วมากินอย่างสบายใจเลยแบบ เลี้ยงเองฆ่าเองกินเองอะ หรือปัก อ๋อ ตอนนี้เราก็น่าจะครบแล้วนะครับ นั่งรอชิวๆเลย ปล่อยเมาส์พอแล้วครับ ตอนนี้เราจะไม่เตรียมกดอะไรแล้วทั้งนั้น ไฟลุก มีถังดับเพลิงเตรียมพร้อม ฉีด ปืด <laughs> อ๋อโดนพับสายอ๋อ โอ้ยยอมยอมบอกอ่ะ มันเป็นอะไรเอ่ยอ๋อเร่งกัดอื้ออื้ออื้อโอ้โห คือเดี๋ยวนะมันสุดยอดแล้วทุบต่อยกับไอ้ต้นไม้กินแมลงอะ โอเคครบจบอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ แล้วก็เคลียร์ award ใน ซีซั่นที่2แล้วนั่นเองเย้นะครับ คือในตอนสุดท้าย ถ้าเราจะเล่นมุกอย่างหนึ่งนะมาถามไปว่า แล้วหมูที่เลี้ยงในตอนที่แล้วหายไปไหนละ เกลียดเด็กรู้ทันอย่างนายจริงๆเลย แบบใน Fullmetal Alchemist มันจะมีตอนหนึ่งนะครับ ที่มันจะมีไอ้พ่อเวรคนหนึ่งที่เอาลูกสาวตัวเองกับหมาไปรวมร่างฟิวชั่นกันนะครับ คือแบบมันเป็นคำพูดจากตอนนั้นนั่นเองนะครับ นี่คือตอนนั้นจำไม่ได้ว่ายังไง แต่ว่าพระเอกนะครับ ที่เป็นไอตัวคนพี่ที่คนตัวเล็กๆจะเป็นคนถามนั่นเองนะครับ เกลียดเด็กรู้ทันอย่างนายจริงๆเลย จนมันเป็นมีมณปัจจุบันนั่นเอง <laughs> คือแบบแล้วก็ยังไงวันนี้คงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ